จะหวานแห้งนะพี่น้องเด้อหวานถึงกันกับเมาได้นะครับเมาได้เลยครับแทนเหล้าได้เลยนะพี่น้องนะ นี่ครับสั้นหวานนะครับเบิ้ง
โอ้จะกินคนเดียวหลายคนไทยนะเนาะแบ่งปันกันบ้าง
หวานเจี๊ยบ พี่น้องมื้อนี้ก็พาลูกพาหลานนะครับมาขุดขี้สูตรนะครับอยากสิได้ขี้สูตรเนี่ยไปเฮ็ดธนูว่าวพี่น้องต้องลำบากนะครับแต่ว่าหายากพี่น้องหายากแล้วซุมื้อนี่ฮู้ขี้สูตรฮู้เว้งหน่อยนะครับเดี๋ยวเฮามาเบิ่งนะครับมื้อนี้เห็นแล้วครับฮู้นึงครับนี่เนี่ยเขามาเบิ่งนะครับ
ก็ลูกที่สุด
เนี่ยฮู้ขี้สูตรนี่ครับพี่น้องมันจะเป็นฮู้เป็นสีนะครับเป็นแท่งๆขึ้นมานะครับเรามีแม่มันอยู่ทางในนะครับแม่มันจะคล้ายๆผึ่งนะครับตัวนี้แต่ว่าบ่มีไล่นะพี่น้องเด้อตอดบ่ได้ครับประเภทแมงน้อยนี่ครับสิบ่ตอดนะครับมีแม่อยู่นะครับแต่ว่าจะเข้าหูเด้อพี่น้องเด้ออันตรายนะครับสิเข้าหูเฮายามเฮาขุดนะครับแมงน้อยเนี่ย นี่นะครับหูมันก็สิเป็นจังซี่นะครับเป็นแท่งๆขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เดี๋ยวเฮามาขุดเบิ่งนะครับว่าขี้สูตรจะเป็นจังไดบ่เคยเห็นนะครับพี่น้องหลายๆคนผมคิดว่านะบ่เคยเห็นแท้แหละครับว่าขี้สูตรเนี่ยมันมาจากไสจังไดเขาก็เอิ้นว่าขี้สูตรนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมๆกันครับว่ามันสิเป็นหน้าตาจังไดนะครับพี่น้อง ดินปวก นี่นะครับพี่น้องหูมันจะเข้าไปเรื่อยๆครับมันสิค่อยๆใหญ่ค่อยๆใหญ่ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเราสิตามไปเรื่อยๆนะครับ
เสียวหู เสียวหัว
โอ้ยหูลงเลยครับพี่น้อง หูลงลึกคักเลยเด้อพี่น้องเด้อหูนี่ เบิ่งสิขุดได้บ่ ดินก็แข็งนะครับเป็นดินปวก โอ้ดินแข็งคักพี่น้องดินแข็งคัก หูนี่นะครับ เอ้าไม่ยังนี่ เอาหอดขี่แล้วครับ ไปสั่นขี่มันนะครับ เนี่ย เป็นสั้นของขี่มัน ก็ถือว่าอยู่บ่เลิกปานไหนนะครับแต่ว่าดินแข็งครับ วิธีสังเกตนะครับว่าแมงน้อยอยู่บ่อยู่นะครับมีหูแมงน้อยหรือว่าบ่มีนะครับให้เบิ่งแม่มันนะครับถ้าเป็นแทงขึ้นมานะครับที่ผมให้เบิ่งในต้นคลิปนะครับเป็นแทงขึ้นมาแล้วมีแม่บินออกบินเข้าแล้วครับแสดงว่าหูนั่นอยู่ อันนี้สิเป็นสั้นแรกนะครับสั้นแรกถ้าเขาขุดมาเจอแล้วนะมันจะเป็นขี่มันนะครับเป็นขี่เหมือนกันกับขี้ผึ้งเป๊ะเลยนะครับพี่น้องนี่นะครับเห็นบ่ อยู่ในมีสิมีแม่บินออกมานำเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะแมงน้อยนี่ครับมีน้ำหวานคือกันกับผึ้งนะพี่น้องนะ แมงน้อยนะครับ แต่ว่าหูนี่บ่รู้ว่าสิมีบ่มี เรามาลุ้นนำกันครับพี่น้องว่าสิได้ขี้สูตรหลายบ่หูนี่ นี่มีแต่ขี้ล้วนๆเลย
ทำไมมันขี่เยอะจังวะ อู้ว้าว
อยู่หลายตัวไง อันที่เป็นสั้นเป็นสั้นคือกันกับไอ้
พึ่ง
คือผึ่งอ่ะนี่ สั้นเป็นชั้นคือกันกับผึ่ง ผมเชื่อเลยครับ 100% ครับ คนรุ่นใหม่นะครับสิบ่รู้แน่นอนนะครับ ว่าขี้สูตรเนี่ยเขาเอากันแบบไหนนะครับพี่น้องเนาะ
มันมะขาม
โอ้อยู่ลึกๆปุ่นเห็นบ่ โอ้นั่นนี่น้ำหวาน เห็นอันน้ำหวานละเดี๋ยวสิเบิ่งอันน้ำหวานนี่ครับน้ำหวานเพิ่นนะครับน้ำหวานเพิ่นสิเป็นจังซี่นะครับย่อยปักเนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้จะหวานแห้งนะพี่น้องเด้อหวานถึงกันกับเมาได้นะครับเมาได้เลยครับแทนเหล้าได้เลยนะพี่น้องนะ เนี่ย ลองชิมมึง
เฮ้ยเหมือนน้ำผึ้งเลย
เหมือนแต่ว่ามันสิออกไปแบบน้ำหมัก คือน้ำหมัก
มันจะออกไปแบบ
ให้ชิมแน่
คือเหล้าโท่
เราโทษอ่ะ
เอาชิมมึง
อื้อหือหวานเกิน
ส่วนที่มีน้ำหวานนะครับสามารถเป็นขี้สูตรได้นะครับพี่น้องเนาะส่วนที่มีน้ำหวานเนี่ย
ยิงดิน
สามารถเป็นขี้สูตรได้เบิ่งนะครับนี่เอามายองครับนี่ เอามารีดน้ำหวานมันออกนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นขี้สูตรนะพี่น้องเด้ออันนี้คือขี้สูตรแท้ครับบ่แม่นขี้สูตรผสม
ไหน สูตรเลย
จะหาชั้นน้ำหวานมันให้ดูนี่ไง นี่ครับสั้นน้ำหวานนะครับสั้นน้ำหวานนี่ครับจะเป็นสีดำเด้อพี่น้องเด้อส่วนสั้นของขี้ของแมงน้อยอ่ะสิเป็นสีออก
ว้าว สีเหลือง เหลืองเหลือง
สมๆแน่พี่น้องเนาะ นี่แหละอันนี้คือสั้นน้ำหวานสามารถกินได้นะครับ
ขี่สูตรออกมาเลย กินอ่ะ
เออ
ไหนจ้อย
ย่อยย่อย
อันนี้เขาเก็บไปกินได้ครับสามารถกินได้นี่พี่น้องเห็นว่า
เด็กกิน
น้ำหวาน
พ่อเด็กก็กินได้ใช่ไหม
เด็กก็กินได้
กินดิ
เบิ้งครับเบิ้งพี่น้องน้ำหวานย่อยโยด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 เลยตัวนี้คือตัวขี้สูตรเลยนะครับพี่น้องนี่ตัวนี้คือตัวขี้สูตรเลย
ไหนพ่อจะจับ โอ้ น้ำหวาน
ย่อยซะ
ตัวนี้น่ะ
หวาน
เป็นหวานนะ
พึ่งเลย
มันจะมีตัวหวานตัวเมา
อันนี้พึ่ง
โอ้หัวน้ำหวานว่ะ
ไงจริง
หัวน้ำหวาน เอาออกมามันแตกว่ะ โอ้โห
ไม่แตกครับ
น้ำหวานล้วนๆเลยนะครับพี่น้องนี่ตัวนี้ จะเป็นน้ำหวานนะครับเบิ้งนะครับที่เห็นพองๆอยู่เนี่ย
กินเหมือนเหล่าเลย
เบิ้งนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะบีให้เบิ้งสิเป็น
น้ำหวานเลยอ่ะ
น้ำหวานอย่างเดียวเด้อส่วนตัวเนี้ยก็สิเป็นขี้สูตรนะครับตัวนี้
มันกินซิมมันเหล่าเลย
ขี้สูตร นี่ขี้สูตร แตกหมดละ
ว้าว โอ้มีแม่มันนำมีแม่มันนำ
โอ้งามๆเลยตัวนี้
เอาดมเบิ่งดม กินแล้วติดใจกินแล้วติดใจกินไปต่อไป
โอ้ตัวนี้งามๆเลยครับพี่น้อง
งามจริง
โอ้ตัวนี้งามคักเลย งามหวาน
มีแมวนำ
หลุดจ้าง หลุดแล้วเหรอ
โอ้โห
หมดยัง
ไป
นู่นดิโอ้น้ำหวานโอ้สดๆเลย
มาเลย
อันนี้เราก็ได้ขี้สูตรมาละส่วน
โอ้มันมีลงไปเรื่อยๆ โอ้ทำมันเลยบ่ โอ้ยแม่หลายครับพี่น้อง โอ้ยังขี้สูตรอีกเสยวะ ยังเสยพี่น้องโอ้น้ำหวานนั่นเนี่ย
พ่อแล้วเกือบพลาดแล้วใช่ไหม
อือ พี่น้องเบิ่ง
โอ้จะกินคนเดียวหลายคนไทยนะเนาะแบ่งปันกันบ้าง
หวานเจี๊ยบ
แต่
ขมว่ะตัวนี้ขมครับ
เนาะ
ถ้าจะเอาขี้สูตรนะครับก็ไปเอาไปล้างน้ำแล้วพี่น้องเด้อล้างน้ำแล้วก็คั่นน้ำหวานมันออกนะครับเอาขี้สูตรวิธีเอาขี้สูตร
อันนี้โรงงานเห็ดปีเหรอ ตั้งใส่คนเห็ดปีเลยว้าว
โอ้ตัวนี้พี่น้อง
ยังไง มูหลาถามว่าไงบ่
ได้จุกเอาแต่ขี้สูตรมันเอาเนาะครับพี่น้องเนาะเพราะว่ามัน อยู่เลือกแห้งจกขึ้นมาบ่ได้
ก็ถามว่าไงบ่ ก็ตอบบ่ ถือ
สรุปนะครับพี่น้องแมงน้อยหู้นี่นะครับขี้สูตรหู้นี่นะครับก็ได้ขี้สูตรมาประมาณกิโลหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อขี้สูตรประมาณกิโลหนึ่งก็ถือว่าหู้ใหญ่เติบอยู่พี่น้องแม่หลายอยู่เนาะ น้ำหวานนี่ก็สิกินบ่ได้ดอกตัวนี้ คือติดขี้ดินครับติดขี้ดินเนี่ยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อทางในมันเนี่ยมันสิเป็นแต่น้ำหวานอย่างเดียวเด้อครับทางในอ่ะเนี่ยเห็นบ่ เนี่ย
กินบ่ได้
คือว่ากินบ่ได้
ติดขี้ดิน
ดูดเป็นตาแซ่บแท้
นี่แหละครับพี่น้อง วิธีเอาขี้สูตรนะครับในเมื่อมันมีดินมีอย่างผสมกันอยู่เนี่ยพี่น้องเนาะมีน้ำหวานผสมกันเนาะไอ้เขาเอาไปจุ่มน้ำเด้อพี่น้องเด้อน้ำตักใส่น้ำตักใส่กระมังตักใส่กระคุก็ได้นะครับแล้วก็จุ่มไว้ล้างดินออกนะครับแล้วก็คั่นน้ำหวานมันออกเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดบ่กินน้ำหวานนะครับคั่นน้ำหวานออกแล้วส่วนดำๆเนี่ย ส่วนหุ่มน้ำหวานอยู่เนี่ยถ้าเป็นผึ่งก็สิเขาจะเอิ้นขี้ผึ่งแหละครับขี้ผึ่งนะครับว่าห้างผึ่งนั่นแหละ
ไม่ใช่ขี้ผึ้งกับแค่
เนี่ยเอานวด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 
เนาะ
นวดไล่มันออกน้ำหวานออกเบิดเลยนะครับส่วนไอ้เนี่ยดำๆแดงๆเนี่ยนะครับดำๆแดงๆเนี่ยคือตัวขี้สูตรนะครับเขาจะเก็บส่วนนี้ไว้เด้อพี่น้องเด้อนั่นละ อยากบอกอยู่นี่แหละพี่น้องคนสมัยก่อนนะครับขี้สูตรที่เขาไปเฮ็ดแค้นนะครับเฮ็ดเต้าแค้นนะครับไปติดแค้นน่ะนี่แหละครับนี่ครับเอาตัวนี่แหละ ซุมือนี่มันหายากแล้วพี่น้องมีแต่ขี้สูตรเทียมเนาะยาหมักตอยผสมแน่นู่นนี่นั่นแน่เด้อพี่น้องเด้อทุกมือนี่หาแบบซี่ยากครับหาแบบขี้สูตรแท้ๆหายากเนี่ยอันนี้คือขี้สูตรแท้เลยเด้อ ถ้าเขาเอาไว้โดนๆนะครับขี้สูตรอ่ะเอาไว้โดนๆอ่ะมันจะออกเป็นดำนะครับดำสีแบบอม ม่วงอมชมพูดำแต่ว่าออกเป็นดำๆนะครับออกเป็นสีโอ๊กเด้อพี่น้องเด้อแต่ถ้าเป็นขี้สูตรใหม่เนี่ยครับจะออกเป็นสีน้ำตาลแน่น้อยหนึ่งเด้อ ออกเป็นสีน้ำตาลสีสมๆแน่น้อยหนึ่งครับขี้สูตรใหม่เขาเอิ้นขี้สูตรใหม่นะครับซุ่มใดเห็นขี้สูตรเก่าๆแน่หมูสีดำๆนั่นแสดงว่าเก่าแห้งแล้วครับตัวนี้เป็นขี้สูตรใหม่สีออกเป็นสี ออกแดงๆออกอ่อนๆนะครับ สีอ่อนๆสีน้ำตาลนั่นแหละพี่น้อง ไป ถือว่าก็ได้หลายอยู่นะครับ พี่น้องเนาะถือว่าหูหนึ่งได้ขี้สูตรกิโลหนึ่งนี่ผมว่าได้หลายนะครับ ได้หลายนะ แล้วแต่เฮาสิพ้อหูน้อยหูใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ พี่น้องเนาะการขุดขี้สูตรนะครับขี้สูตรแมงน้อยนะครับวิถีแบบเก่าๆวิถีแบบโบราณนะครับ หลายคนบ่รู้ว่าเอามาแต่ไสมันเป็นมาจังไดนะครับ วิธีเอาแบบไหนนี่แหละครับ ตามพี่น้องได้เห็นเลยนะครับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอหลอยซิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเอหลอยซิ่งเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครั
บ๊ายบาย
บ อู้ได้หลายครับวะ ได้หลายได้หลายได้หลายไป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 
ลูกหนึ่งกิโลเดียวก็คุ้มแล้ว